วันนี้เราจะพาหลาย ๆ คนนะคะ ไปอัปเดตกับทางธนาคารธกสกันว่า ตอนนี้เนี่ยเขามีเอเจนต์ในการที่จะให้บริการฝากถอนซื้อสลากการชำระสินค้าและบริการเนี่ยที่ไหนกันบ้าง หากคุณไม่ได้ไปใช้บริการที่สาขานะคะ เราสามารถที่จะไปใช้บริการที่ไหนได้บ้าง คลิปนี้มีมาอัปเดตกันค่ะ ไปติดตามรับชมกันเลย ค่ะก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะคะ ช่องทางในการที่จะทำธุรกรรมกับทางธนาคารเนี่ยมีหลากหลายมากมายเลยทีเดียว เรียกว่ามาเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเรานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตกับทางธนาคารธกสกันว่า หากเราอยากจะฝากอยากจะถอนเนี่ยเราจะไปทำธุรกรรมที่ไหนกันได้บ้าง หลักๆเลยต้องบอกว่าวันนี้มี 4 เอเจนต์ตัวแทนที่มาแนะนำกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของไปรษณีย์ไทยนะคะเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะ แล้วก็ตู้เติมสบาย แล้วก็ในส่วนของตู้บุญเติมด้วย ทั้ง 4 ช่องทางเนี่ยคุณสามารถที่จะทำรายการหลักๆเลยเนี่ยฝากได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ทั้ง 4 ช่องทาง แต่ว่าเดี๋ยวแต่ละช่องทางเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังคร่าวๆกันนะคะ สำหรับในส่วนของไปรษณีย์ไทยนะคะ หากคุณเข้าไปใช้บริการเนี่ยก็สามารถที่ทำรายการฝากได้อย่างเดียวนะคะ ค่าธรรมเนียมเขาจะคิดที่ 20 บาทต่อรายการ และจำนวนวงเงินในการที่จะฝากได้สูงสุดนะคะ ก็จะอยู่ที่ 100,000 บาทต่อบัญชีต่อวันนะคะ ก็ทำได้เต็มที่เท่านี้ ถ้าอยากฝากมากกว่านี้ แนะนำให้ไปสาขานะคะ ส่วนของ เคาน์เตอร์เซอร์วิสแน่นอนค่ะ 7-Eleven นะคะ คุณสามารถที่ทำได้ทั้งฝากถอนชำระค่าสินค้าและบริการนะคะ แล้วก็ในเรื่องของฝากสลากออมทรัพย์เกษตรยั่งยืน ได้อีกด้วยนะคะ แต่เขาจะมีรายละเอียดในเรื่องของการฝากว่าฝากวงเงินเท่านี้ถึงเท่านี้เสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะคะ ถอนตั้งแต่ยอดเงินเท่านี้ถึงเท่านี้เสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยที่เราดูมาคร่าวๆเนี่ยมันจะประมาณ 15 บาทต่อรายการนะคะ ก็จะไม่แพงมาก แต่ว่าวงเงินในการฝากเนี่ยเราจะต้องดูรายละเอียดที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสอีกทีหนึ่งเวลาที่เราจะฝากเงินนะ ของตู้เติมสบายนะคะ ก็ทำรายการฝากแล้วก็รับฝากสลากได้นะคะ ฝากเงินและฝากสลากยอดขั้นต่ำในการทำรายการก็อย่างกรณีซื้อสลากนะคะ 3 บาทต่อรายการเองนะ กรณีฝากนะคะก็ 30 บาทต่อรายการนะคะ มันก็จะมี step เรียกว่าเวลาเราไปทำรายการที่ตู้มันก็จะแจ้งเองนะคะ ว่ายอดเงินเท่านี้เท่านี้ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ก็ลองไปดูกัน ตู้บุญเติมเองก็ทำได้ 2 ส่วนเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการฝากแล้วก็การรับซื้อสลากออมทรัพย์เกษตรยั่งยืนนะคะ โดยค่าธรรมเนียมที่เราเห็นก็เหมือนกันค่ะ ซื้อสลากต่ำสุดก็ 3 บาทต่อรายการนะคะ แต่ทางนี้มันจะ แปรผันตามยอดเงินนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมการฝากก็เริ่มต้นที่ 30 บาทต่อรายการนะคะ แล้วก็หากคุณไปทำรายการฝากเนี่ย เรียกว่าหลัง 22:30 น.ไปแล้วเนี่ยจะนับว่าเป็นรายการของการฝากวันถัดไปนะคะ มันจะไม่มีผลทันทีในวันที่คุณไปทำรายการในวันนั้น มีปัญหาติดขัดอย่างไรเนี่ยก็สามารถโทรเข้าไปสอบถามได้ที่เบอร์ 555 0555 นะคะ ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ของทางธนาคารธกส.ก็สามารถที่จะโทรติดต่อเข้าไปเพื่อที่จะสอบถาม รายการฝากเงินถอนเงินของเราได้นะคะ เรียกว่ามาอัปเดตให้กับหลาย ๆ ท่านที่กำลังจะต้องฝากเงินกัน หรือถอนเงินหรือทำธุรกรรมใด ๆ ก็แล้วแต่แต่ปรากฏว่าไม่สะดวกหรือว่าไปธนาคารแล้วคนเยอะมาก ๆ นะคะ ก็อาจจะลองมองทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ในการที่จะใช้บริการฝากถอนจ่ายบิล หรือว่าในเรื่องของการซื้อสลากเนี่ยผ่านทางช่องทางอื่น ๆ ดูนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคิดว่าในทางปฏิบัติการซื้อสลากเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ คุณอาจจะลองไปซื้อที่สาขาดีกว่านะสำหรับการ จองหรือซื้อสลากนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ได้สลากทันทีนะ แต่ว่า ถ้าเป็นการฝากการถอนเนี่ยมันสามารถทำได้ทันทีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราค่อยไปปรับสมุดกันทีหลังก็ได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่าน วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป หากชอบกดไลค์ หากใช่กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ